สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia ยืนอยู่บนดอยจุดชมวิว นะครับ ที่มองไปนู้นก็คือเขาช่องขาดแล้วก็ วิวแม่น้ำโขงที่เป็นฝั่งลาวนะครับ ซ้ายมือของผมก็คือดอยผาตั้ง สวยงามครับ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆ มันเยี่ยมยอดมากๆ เดินต่อไปนะครับผมจะขึ้นไปจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าสวยงามที่สุด พอในที่สุดผมก็เดินถึง เนิน 102 นะครับ ถ้าเกิดผมคาดคะเนเนี่ยตรงนี้เป็น เนินที่สูงที่สุดลูกหนึ่งเลย แต่อาจจะมีลูกโน้ตอีกลูกหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยยืนอยู่จะเห็นรอบ 180 องศาเลยนะครับ แล้วก็มีเมฆลอยผ่านเนี่ยเห็นเนี่ยผมให้ดูเมฆเนี่ย โอ้แล้วใครเอาระฆังไว้ตรงนี้ด้วยนะ ใครขึ้นมาแล้วต้องตีระฆังหรือเปล่า ไม่มีที่ตี อ๋อมีหินอยู่ตรงนี้ โง่จริงๆ hotsia.com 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 เมฆมาพอดีครับผมเรียกเมฆเรียบร้อย โอ้โหสุดยอด นี่คือ แม่น้ำโขง โอ้วิวสุดยอดครับ ลมเย็นมาก เดี๋ยวผมคอยเรือก่อนนะมันมีเรือมาจากเชียงของนะจะไปหลวงพระบางผมจะโบกมือ สวัสดีครับ ฝั่งตรงข้ามที่ท่านเห็นเนี่ยตั้งแต่ลงจากเนินนี้ไปนะก็คือแขวงชัยบุรีประเทศลาว เคยฟังเพลงของแอดคาราบาวป่ะ จะไปเที่ยวเมืองลาว ไปหาเท้าคำแปงไปที่เมืองปากแบง แขวงชัยบุรี เนี่ยครับที่มีปากแบงที่เป็นท่าเรือ หมอกมาเต็มเลย หมอกมันมาจากฝั่งลาวครับแล้วมันก็มาเจอดอยผาตั้งแล้วก็เด้งขึ้นมาเราก็กอดหมอกนี่โฆษณากอดหมอก ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวแล้วครับ เดี๋ยวจะมีเรือจากเชียงของผ่านมาผมก็จะโดดตามไปด้วย สวยงามครับ ถ้าเกิดใครมาที่ภูชี้ฟ้าแล้วก็ปรากฏว่าไม่เห็นทะเลหมอกก็ไม่ต้องเสียใจ มันมีผาตั้งอีกดอยหนึ่ง ถ้าเกิดผาตั้งยังไม่เห็นอีกก็เปลี่ยนบรรยากาศไปดูวิวของฝั่งลาวแทนนะครับ โอ้นี่หมอกมาเต็มๆเลยอ่ะ นี่ไง โอ้ เยี่ยม เย็นหน้าเลยอ่ะขึ้นมาแบบเย็นหน้าเลย อาจจะเดินลงได้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหมอกเต็มไปหมด MrHotsia.com เที่ยวสะใจครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้ดูทะเลหมอกอีกแป๊บนึงดีกว่า โอ้โหแทบไม่เห็นอะไรเลย นี่ครับผมถ่ายจากเนิน102นะครับ ก็คือเนินที่ผมยืนอยู่ แล้วก็อันนู้น อีกเนินหนึ่ง น่าจะเป็น103เวลาเขาทำสงครามกันเขาต้องยึดเนินเพราะว่า มันจะได้แบบเห็นข้าศึกได้ไกลไง เนี่ยผมเพิ่งเข้าใจนี่เอง แล้วใครขึ้นมาก็ต้องเคาะระฆังด้วยนะ ใครช่างคิด หมดแล้วครับหมอกมาแล้วก็ไม่เห็นฝั่งลาวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเดินทางลงไปเที่ยวที่อื่นต่อไป โอ้ โอ้โหหมอก โอ้ ไปดูใกล้ๆ ใกล้ไปอีก นี่หมอกมาได้ยังไงเนี่ย เรายืนอยู่ระดับเมฆเลยเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศมาดูข้างหลังนะครับ เราสลับสับเปลี่ยนให้ท่านอื่นเขาถ่ายรูปกันนะครับ เป็นมารยาทที่ดีของนักท่องเที่ยว เราลงมาปุ๊บคนอื่นเขาจะไปถ่ายรูปกันต่อ ให้ดูวิวฝั่งหลังนะครับ นี่จุดที่ผมเดินมา
เราได้ทะเลหมอกเหมือนกัน นะคะ ไฟเขียว
และนี่ก็คือเนิน102นั่นแหละครับนักท่องเที่ยวเข้ามาสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ